Fud Fid Fo Fi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมวันนี้เอ๋เนี่ยกำลังเสริมสวยความงามอยู่พอดีเลยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fud Fid Fo Fi นะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้แหละค่ะ วันนี้ละค่ะเราก็พาคุณผู้ชมมาที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขารังสิตนะคะ ยังอยู่ในส่วนของแผนกเครื่องสำอาง เราจะมาพูดถึงเรื่องของดวงตากันบ้างนะนะคะ หากต้องการที่จะเพิ่มสีสันให้กับดวงตาเนี่ยให้ดูสวยยิ่งขึ้นเป็นประกายอันดับแรกๆเลยนะคะ ที่สาวๆ มักจะนึกถึงก็คือ eyeshadow eyeshadow ที่ไว้ใช้สำหรับปัดเปลือกตาค่ะ เปลือกตาก็คือ eyelid ต่อมานะคะก็คือ eyeliner eyeliner ก็จะเป็นที่เขียนขอบตานะคะ การใช้หรือว่าการเขียน eyeliner เนี่ยจะช่วยให้ดวงตาเรานี่ดูกลมสวยมากยิ่งขึ้น ส่วนการใช้คำที่จะบอกถึงเราทาหรือว่าเราใช้เครื่องสำอางนั้นๆเนี่ยนะคะง่ายๆเลยนะคะ to apply to apply อย่างเช่น apply mascara apply mascara ปัดมัสคาร่าละค่ะหรือว่า apply eyeliner apply eyeliner เขียนขอบตา apply lipstick ทาลิปสติกค่ะ ทิ้งท้ายด้วยสำนวน eye candy eye candy จะหมายถึงสิ่งที่ดูแล้วเนี่ยเจริญหูเจริญตาจังเลยเนาะถ้านำมาใช้กับคนนะคะ ก็คือคนนั้นนะโอ้โห สวยหล่อบาดตาเลยนะ เป็นการชื่นชมเรื่องของรูปร่างหน้าตาว่าคนนั้นหน้าตาดีจังเลยค่ะ ตัวอย่างประโยค Look at that woman, she's eye candy ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดูสิ โอ้ยเธอช่างดูสวยงามจังเลยนะบาดตาจังเลย สุดท้ายแล้วนะคะ มีเกร็ดความรู้อาเซียนประจำวันค่ะ เครื่องสำอางอีกทางเลือกหนึ่งของชาวมุสลิมนะคะ ก็คือเครื่องสำอางฮาลาลค่ะ ซึ่งเครื่องสำอางทั่วไปเนี่ยจะมีส่วนผสมนะคะของแอลกอฮอล์เพื่อที่จะให้มีการดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังนะคะ แล้วส่วนผสมที่เป็นไขมันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น อย่างเช่นในครีมหรือว่าลิปสติกนะคะที่อาจจะได้มาจากสิ่งที่ไม่ฮาลาลตามหลักอิสลามนะคะ แต่ในเครื่องสำอางฮาลาลนะคะ ก็จะมีกระบวนการทำที่พิเศษค่ะ แล้วก็อาจจะมีส่วนผสมจากสัตว์รวมอยู่ด้วยนะคะ ส่วนผสมดังกล่าวเนี่ยต้องมาจากสัตว์ที่อนุมัติถูกต้องตามหลักศาสนาก็คือทำให้ตายอย่างถูกต้องและฮาลาลในการเตรียมทุกขั้นตอนกระบวนการเลยนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ True Visions Group และ ซี ที Bright Holdings สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.